อ่ะนี่ก็เครื่องปรุงอยู่นี่หมดแล้วนี่นมสด
นี่เราต้องปิดเราต้องปิดเออทำ
เฮ้ยอย่าปิดปิดตาไว้
อ๋อนี่นี่นี่นมสด
เป็นปะเนี่ย เออ เออ
อันนี้คือนมสดนะ
เออ
แล้วก็อันนี้
อย่าให้เขาเห็น
ก็ได้อย่างเงี้ยเออเออ
พริกเผาพริกเผา อ่านี่น้ำปลา
น้ำปลา
สั้นๆเลยคำเดียวคนส้นตีน
ไว้หน้าหน่อยๆไม่ได้เลย
คลิปที่แล้วไม่ถึง สองหมื่น วิวคลิปนี้ลดให้ครึ่งหนึ่งหมื่นถ้วนเลยวันนี้ทำต้มยำรวมมิตรน้ำมันต้องไม่เจิ่งมากเพราะเจิ่งแล้วเดี๋ยวมันไม่อร่อย
ใครนิยาม
อู้นี่แหละ
อี ที ซี
โอ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย
top form เลย ต้องหมื่นแล้ว
สามสอง
สวัสดี Socialcam
ใกล้ไปแล้วมั้ง
โอ้ใกล้ไป เจอเช่นเคยกับเจ๊ดำโภชนานั่นเองวันนี้นี่เมนูตามคำขอเลยแพรวา
สวัสดีค่ะ
มา
ไว้หน้าหงอยๆไม่ได้เลย
คลิปที่แล้วไม่ถึง สองหมื่น วิวประมาณ
เออ
แปดพัน เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นไอโครงการดัดฟันพับไปก่อนเพื่อนๆไม่ช่วยเลยอ่ะ
ตายแล้ว
เออเพื่อนๆคะช่วยไปดูคลิปนั้นด้วยนะคะ
เออ
เอางี้คลิปนี้ลดให้ครึ่งหนึ่ง
ห้า
หมื่นถ้วนเลย
โอ้โห
ว้า
หมื่นวิวถ้าได้หมื่นวิวดัดข้างบนอย่างเดียวก็
ว
แล้วถอนข้างล่างออกให้หมด
ข้างล่างก็เป็นเหงือกบอกเพื่อนๆแค่หมื่นวิวเท่านั้นพอเลย
อย่าอันนี้ไม่กดดันนะคะหมื่นวิว ครั้งที่แล้วแปดพันนี่รีแล้วดีอีกเมื่อไหร่จะขึ้นวะ
อ๋อกูว่าแล้วตอนแรกมัน เจ็ดพัน อ๋ออีกพันหนึ่งนี่คนเดียวเลยสิ
เออรีอยู่แล้วแหละ
วันนี้ทำต้มยำรวมมิตรตามที่เขาขอมาในคอมเมนต์
จริงๆเขาบอกว่าเหมือนอยากต้มยำกุ้งหรืออะไรสักอย่าง
เออเออเออ
แต่ว่าเออเอาเป็นรวมมิตรไปแล้วกัน
เออเออทำหลายๆอย่างไปต้มยำนานๆเจอกันที
อ่ะแย่
อ่ะก็วันนี้เรามีอันนี้สี่สหายมีรากผักชีใบมะกรูดข่าตะไคร้หอมแดงเอาห้าดีกว่า
เกินนะ
ห้าสหาย
อันนี้ทำเป็นจริงปลอมตัวใหม่แล้วปะเนี่ย
มันค่อยๆไป
ไปไหนค่อยๆค่อยๆไปนี่คือหลุดไปจากผังเลย
ใช่
ผัง
ขนาดช่องกูเองนะเนี่ยต้องเช็คเรตติ้งเลยตลอดเลยถ้าห้า อี พี ถ้าไม่รอดพับพับเลยมีเห็ดฟางด้วยอันนี้ก็อันนี้
บางอันนี้ถือว่าถูกสูตร
อันนี้ดีอันนี้ดี
ใช่ใช่
ว่าทำถูกต้องรอบนี้
ถูกต้องอันนี้จุ้ง
กุ้งร้องไง
ขอเป็นไปเอ้ยเล่นไปแล้วแล้วก็นี่มีไก่ด้วย
จัดใจอะโคตรเบื่อเลยจัดใจอะ
เขากำลัง
พูด
บ้ากำลังไปกันอยู่โถ่เอ้ยนี่แล้วก็มีนี่หมูเด้งหมูเด้ง
เออ หมูเด้งอันนี้แบบว่าเพิ่มเติมเข้ามาเออใช่อันนี้
อันนี้มั่วอันนี้ไม่ถูก
ไม่เป็นไรเราอยากกินเราชอบ
เนี่ยพอมึงอยากกินมึงก็บอกใช่ไหมอ่ะเคลียร์เคลียร์กันมา
และทีเนี่ยเออ ทีคลิปที่ผ่านๆมาไปด่าเขานะเออ
เออใช่ป่ะ
เรื่องของกู
โอเค
อ่ะเถียงมาสิสู้มาสิอ่ะนี่ก็เครื่องปรุงอยู่นี่หมดแล้วนี่นมสด
นี่เราต้องปิดเราต้องปิดเออทำเป็นปะ
เฮ้ยอย่าปิดปิดตาไว้
อ๋อนี่นี่นี่นมสด
เนี่ย เออเออ
อันนี้คือนมสดนะ
เออ
ไว้น้อง
นี่ให้ดูฝาหน่อยเดียว
เออใช่เราต้องปิดไว้
นมสดนมสดแล้วก็อันนี้
อย่าให้เขาเห็น
พริกเผาพริกเผา
ก็ได้อย่างเงี้ยเออเออ
อ่านี่น้ำปลา
น้ำปลา
บอกได้ข่าวกลัวน้ำปลา
ตา
กลัวน้ำปลา
ปลาต๊อปนี่กลัวน้ำปลาถ้าเห็นอย่างนี้ไม่ได้เลย
มันเหม็น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขนลุกมันเห็นแล้วมันแบบไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบเลย อ๋อแล้วถ้าใส่ลงไปในนี้
ถ้าไม่เห็นกินได้
ไม่เห็นกินได้
ดาราเวอร์
แล้วเวลาสมมติถ้าสั่งผัดกะเพรามาแล้วมีพริกน้ำปลามา
มันต้องมีดิไม่งั้นมันไม่อร่อย
อ่ะมึงก็เห็นนี่ถ้างั้นอ่ะ
เออก็ก็กลัวไงแต่กลัวน้ำปลาไง
แต่ว่าถ้าพริกน้ำปลามาต่างหาก
กินมันอร่อยดี
สั้นๆเลยคำเดียวคนส้นตีนเออนี่น้ำใกล้เดือดแล้วนี่เราก็ต้องใส่ห้าสหายลงไปก่อนถูกไหม
อะไรวะ เออ แต่ว่าต้องเดือดขนาดนี้เลยไหม
เดือดแบบพุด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 อย่างเงี้ย
ต้องพูดเลยเหรอ
ไม่พูดไม่พูดพูดแล้วมันจะกลายเป็นสีเขียวเคยทำ
งั้นต้องประมาณนี้เบาๆงี้เอาเบาๆแก๊สหน่อยเบาแก๊สหน่อยเบาแก๊สหน่อย
เออใช่อย่างนั้นแหละ
เอาเหรอ
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้เลยสักอย่างวันวันจ้องแต่จะดัดฟัน
ใส่ลงไป คลิปนี้แค่หมื่นวิวเองถ้าไม่ได้นี่หมดแล้วนะ
ออก
ไม่ได้ก็ไม่มีหนูอีกต่อไปหลังจาก อี พี ต่อไปแล้วหนูไม่ทำแล้ว
ออกไปจากออกไปจากตรงนี้ได้
ไปท้อแท้ในชีพการงานซะแล้วอ่านี่นี่ก็ใส่ห้าสหายลงไป
มันเทลงไปเลยไม่ได้หรอ
มันเยอะไปเปล่ากลัวมันจะเยอะ
อ้าวแต่แม่ทำมาเพื่อให้ใส่ทั้งหมดเปล่า
จริงเหรอ อ่ะ
เออจบไปเลยนี่ไง
จบจบไป มันยื้อไงอันนี้คือเริ่มต้นวันนี้จะเป็นต้มยำน้ำข้น
ก็หมูเด้งก่อน
ใช้มือเหรอ
ใช้อะไรอ่ะก็ใช้ช้อนดิ
เออ
เออ
นี่ปลอมตัวใหม่นะเนี่ย
ใช้ช้อนแหละ นี่ต้มยำหมูเด้งเนี่ยเฮ้ยแต่ตอนนี้กลิ่นโอเคนะ
กินตัวแล้วบอก
เปรี้ยวไปเลย หมายถึงตะไคร้อะเปรี้ยวขึ้นมาเลยกลิ่นตะไคร้กลิ่นข่าอะไรแบบนี้
เราอะ อ๋อ ปลอมมากเรานี่เป็นตัวหลักของรายการนะรู้ไหม
เหรอ
ฉันน่ะเป็นตัวเหม็น หมูเด้งพอแล้วล่ะประมาณนี้แหละโอเครอให้มันเริ่มจะสุกก่อน
ใช่เพราะหมูเด้งมันจะแบบ
เพราะมันมันเป็นก้อนไงข้างในมันก็จะไม่สุกเออ
ซา สุกซาปะมันจะมันจะสุกซาปะ วาซา
วันนี้คนมอญมาทำกับข้าวเนี่ย
สุก
อย่างสุกช้านี่ยังไงรู้ไหม
เป็นไง
เนี่ยสุกช้าถ้าอยากให้สุกเร็วทำไงรู้ไหม
เออ
สุก
ได้เลย
เออ
อันนี้ขับไปงั้นดูออกเลย
เอ้ยเอ้ยนี่ขำดีอันนี้ขำจริง
อ่านี่ได้แล้วใช่ไหมแล้วไงต่อไก่ได้ไหม
ไก่มันจะสุกเร็วไหมเหรอ
ก็สุกได้ไม่เป็นไรนี่
เออใส่ไปดิ
เอาก็เอาเอาเอา
สุกเร็วตะกี้ผิดนะ
ทำไมสุกมันจะสุกเร็ว
เออ อ่าไก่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 
ไก่
นิดหน่อยแล้วกันนิดหน่อยประมาณนี้
เออพอพอ
แล้วไงต่ออ่ะปรุงรสนี่ต้องทีหลังเลยฮะ
ใช่ตอน
ถามทุกขั้นตอนว่าแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
กุ้งกับปลาหมึกนี่ท้ายสุดเลยปะเฮ้ยเห็ดก่อนเนี่ยเห็ด
ขอ เหรอ
นะ
เออ
เพราะเห็ดมันน่าจะสุกยาก
ใช่จริงๆเห็ดสุกง่าย
เอาขึ้นมากรอบขึ้น กรอบขึ้นมาใหม่กูไม่ได้ทำแล้วกันตะกี้
หนูว่าใส่กุ้งกับปลาหมึกอะ
ได้แล้ว
ใส่ปลาหมึกก่อนแล้วกุ้งทีหลัง
ใช่กุ้งมันจะได้แบบดึงดึง
Yes Yes chef
ลงมาแล้วแล้ว
อย่าห้ามคนนะ
ไม่คนไม่คนสัตว์เนี่ย ไม่มีคนเลยสัตว์ล้วนๆแล้วนี่เราตักฟองออก
ตักทำไมทำไม
ก็ระหว่างว่างๆไม่มีอะไรทำ เออคลิปมันก็จะนิ่งเกินไป
คลิปจะได้ขยับ
ไม่ใช่ไม่ได้ขยับอย่างนั้นเนี่ยเต้นๆอ่ะหมื่นวิวถ้าไม่ได้ทีนี้ก็เลิกแล้วนะกุ้งนะกุ้งนะ
อ๋อ
เออกุ้งกุ้ง
เย้
ต้องเปิดไฟนิดนึงนะ
เย้
เคอะไรยังไม่มีอะไรสุกสักอย่าง
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยฉันว่าน้ำมันเยอะไปว่ะ
มันจะปรุงยากเลย
เออตักออกหน่อยคือไม่ว่าจะก๋วยเตี๋ยวหรือต้มยำหรืออะไรพวกเนี้ยนะ
สุกแล้วแหละ มันต้องขลุกขลิกเหรอ
เออฉันว่ามัน
อย่างก็ยังต้องขลุกขลิกเหรอ
ใช่ฉันว่ามันต้องน้ำมันต้องไม่เจิ่งมากเพราะเจิ่งแล้วเดี๋ยวมันไม่อร่อย
ใครนิยาม
กูนี่แหละ
อี ที ซี
โอ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย
top form เลย ต้องหมื่นแล้ว
จะมาสามพันวิวหน้าหน่อย
เออ
เออได้ยัง
คุยกับใครอะ
อือมึงอะนี่อะไรน้ำปลา
ไม่ใช่พริกเผาไอ้ซีซัว
ไม่
เอาพริกเผาก่อนใช่ไหม
เออพริกเผาใหญ่
อ่า
อย่าให้เห็นตานะ
ไม่เห็นเลยเนี่ย
เออ
คนก็ไม่รู้ดูตักแยมสตรอเบอรี่ เยอะปะพอปะ
เออแค่นั้นก่อน
เออ
ต้องอีกอ่ะฉันว่าอ่ะง่ายๆต่อน้ำปลาใส่เลยน้ำปลาไม่เป็นไรหรอก
ใส่เลย
อ่าโอเค
พริกเผาหมดน้อยไปปะ
Yes
นั่นน่ะดิ
ใส่ให้หมดกระปุกไปเลยกระปุกมันน้อยใส่เลย
ใส่หมด
เออนั่นแหละ
เอาอีกไหมจะหมดแล้ว
ไม่มันมันสามารถเอาน้ำมาเขย่ากระเป๋า
เอาเอาดาวลงไป
มันแปรงฟันไปเลย
เออกระโถนไหม
น้ำมาลงเออ
นี่นี่น้ำลงไป
เฮ้ยเปิดปั๊บกระชอก
สะอาดอยู่นะ
เลอะลวกมือ
อ่า
เออ
นอ
เออแล้วก็ดูถ้ามันสุกแล้วก็ปิดแก๊สแล้ว
โอเค
สุกแล้วครับเพื่อนๆ
ค่อยเติมนมสด
นี่สุกแล้วสุกแล้ว
เออแล้วก็เติมนมสด
สุกทุกอย่างแล้วอ่ะปิดไฟเรียบร้อย
พอ เออแล้วก็ใส่นมเลยเร็ว
โอ้
เดี๋ยวเวลาอีกสองวินาที
อะไรกูซีนใส่ลงไปเลยฮะต้องคนปะ
เออ เออใช่
เฮ้ย
พอมั้ง
พอมั่ง
เอาปะ ทำไมมันดูไม่เข้มข้นเลยวะอีกหน่อยไหมอีกหน่อยไหม
เฮ้ย ได้ เออ
พริกเผาอีกปะล่ะมี
พริกเผามีปะเออมีเอามาอีกดิเออ
มีปะ
เฮ้ยมันก็ได้อยู่
เฮ้ยมันก็ได้อยู่แต่พริกเผาอีกหน่อยก็ได้ก็ดี
ไม่จริงๆเราต้องใส่น้ำมันพริกเผาแค่นั้นแหละ
เออใช่ไหมไม่เป็นไรช่างมันนี่ก็น่าจะได้แล้วล่ะ
หมดแล้วอันนี้เราปิดแก๊สแล้วนะคะเพื่อนๆ
อืม
อ่า
นี่ใส่เลยนะ
เออ
ใส่แม่งหมดนี่นะ
เอาอีกแล้วแม่งชอบเผ็ดๆแกก็ไม่นั่งตักพริกกินเล่นไปเลยอะ
มันต้องมีความพอดีดิ
เคยมีเหรอความพอดีอะ
น้ำมะนาว
เฮ้ยทำไปเล่นไปนะ
อ่า เฮ้ยเปรี้ยวได้แล้วเผ็ดได้แล้ว
มันต้องน้ำตาลด้วยไม่ใช่หรอ
เออใช่ลืมน้ำตาลปะเนี่ย
เราลืมน้ำตาลหรือเปล่า
อ๋อเหรอน้ำตาลด้วยเหรอ
เออ
อะไรต้มยำอะไรใส่น้ำตาลวะ
กินกับข้าวอะไรมันก็ต้องใส่น้ำตาลทั้งนั้นแหละ
เออ เออนั่นแหละ
โอเคมาอีกหน่อย
เอาแล้วไหนบอกเปรี้ยวได้แล้ว
มะปะน้ำ น้ำปลาเลยอุ้ยเอาทุกอย่างขึ้นด้วยมะไปหมดแล้ว
มะปลาแล้ว
เออมะปลาหน่อย น้ำมันเยอะจริงๆด้วยว่ะ
ก็เมื่อกี้บอกให้ตักออกก็ไม่ตัก
มาหนูชิมหนูอยากรู้
โอ้เอาขนาดที่เอาพัดลมไหม
มันร้อน
โคตรเป็นญี่ปุ่นเลย
อ้าวลงคอไปซะแล้ว
อร่อยอร่อย
เอ้ยอร่อย
แต่มันมันจืดไปอ่ะฉันว่า
เออแต่มันจืด
น้ำปลาเปล่า เนี่ยมันถึงได้จำสูตรไม่ได้
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เฮ้ยหรือพริกแห้งอะ
เออ
วิเออจริง
หรือว่าใส่ตรงก้นชามประดับ
จริงแอบแซ่บพริกแซ่บพริกแห้ง
นี่ไม่เผ็ดจริงวะเนี่ย
อ่ะขาลองดิ
ไม่เอาไม่เอาน่ากลัว
ลองดูลองดูบอกหน่อยว่าเป็นไง
เฮ้ยรสชาติดีละพอพอพอแล้วนั่นนั่นนั่นพอเติมพริกแห้งเลยแล้วก็เอาตักขึ้นได้เลย
พริกแห้งใส่ในนี้เหรอ
ได้แล้วเออใช่
ใส่ในชามใช่ไหม
เออเออ
เฮ้ยอย่าหมด นี่ไง
ใส่ไปเลยหมดเลยหมดเลยเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนี่นี่
เออ
ต้มยำรวมมิตร
โบ๊ะลงไปเออเฮ้ยทำเป็นเล่น
อ่า เฮ้ยไม่แย่นะ
เออ
แต่จริงเราไม่มีน้ำมันน้ำพริกเผาถูกป่ะ
ใช่
สีมันก็เลยแบบไม่ไม่แบบลอยๆข้างบนอ่ะ
ถูกใช่
ชามนี้สงวนราคาอยู่ที่
ไม่เกินสองแสนหรอกชามเนี้ย
เออเออถ้าเกินก็มีแค่คนเดียวที่กินได้
เอาไข่อีกแล้วอ่ะ
พ่อมึงอ่ะ
ตักกับข้าวให้มันพูนๆเดี๋ยวมันจะได้น่ากินต้องให้ใส่อารมณ์ทุกคลิปเลยไง
อ่ะตักกับข้าวพูนๆอ่ะ
แต่ก็ไปทางกวนประสาทกวนส้นตีนเออ
เออ ไปทางประชดประชันอะ
ว่าไม่ถึง อี พี เจ็ด อี พี แปดหรอกถ้าถือมีดในมือมีแทงกันตาย
เดี๋ยว
เออเออ
เออ
ดี
อ่ะทีนี้ Hello
อะไรอะ
how are you
อะไรอะ
ผักชีฝรั่ง
โอ้โห
เป็นยังไงมุกไม่ฮาไปเลยทานไปเลยพวกมึงจะทำกูเสียความมั่นใจไปหมดเลย
ไม่น่าขืนหรอกตามหลักอะเออ
อืม
สุดยอดไปเลยนี่
อ่ะยกไปขึ้นโต๊ะ เสร็จเรียบร้อยนี่ ต้มยำรวมมิตรปลาหมึกนะไข่ด้วยนะเออ
ไข่ด้วยอ่ะ ขอชิ้นนั้นเลย
เอออ่ะ นี่แล้วก็มีหมูเด้งมีกุ้งอย่างที่เราบอกแล้วก็ หมูสามชั้นแบบพริกแกงที่บ้านทำแล้วก็อันนี้ egg water
ไข่น้ำ
เฉียบแล้วก็อันนี้ไชโป๊ and egg and ฟึบฟึบ ไข่ไชโป๊ก็ทำหนึ่งอย่างแล้วก็ที่เหลือที่บ้านทำสามอย่างซึ่งสามอย่างนี้อร่อยแต่ไอ้ต้มยำเนี่ยไม่รู้แต่เห็นน่ะ
อร่อย
เรากินของอร่อยมาเยอะแล้ว
พูดงี้มึงถุยน้ำลายใส่หน้ากูดีกว่า
พูดเองนะ
ประชดเนี่ยทางบ้านก็อยากเห็นหน้าป่าต๊อปก็ไม่ยอมให้เห็นนาที
พร้อมนะปะทะไม่ต้องห่วง
เก่งจริงตอนเดินเอาเลทจากกูไม่เสียงอ่อนเสียงหวานก็สวยเนาะตอนเด็กๆก็อยากได้ไม่มีเลยเนาะ
เออลุงทำอะไรวะเนี่ย
อ่ะก็กินข้าวกันไหมพวกแก
เออก็ดีเหมือนกันนะเปิดตอนกินข้าวไปนะ
อืมเอ้ยมันโอเคนะ
อร่อยใช่
รสชาติอ่ะ
ใส่ผักทำไมเยอะแยะวะ
แม่ไอออยไม่กินผัก
ไอ้อ้วนขี้ฟ้องเลย
เน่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 
ผัดหมูสามชั้นก็อร่อย
หมูผัดเออหมูผัดอร่อย อืม
เอาจริงนะเนี้ยอร่อยนะเว้ยแต่ถ้าเกิดสมมติเราใส่น้ำน้อยกว่านี้แล้วเหมือนมีน้ำมันพริกเผาอ่ะคือแบบ
อืม
หมึกไข่คืออร่อยมาก
คือดีเลย เอ้ยโอเค
โอ๊ย
แต่หมูสามชั้นนี่อร่อยดีนะ
จริง
กูไม่ได้ทำ
มากินข้าวกันนะคะเพื่อนๆหนึ่งหมื่นวิว
คลิปนี้เท่าไหร่นะ ถ้ายังไม่ถึงหมื่นวิวอีกก็ฟันเหยินไปยาวๆกินมันต้องเคี้ยวก่อนถึงค่อยพูดสิเออเป็นสาวเป็นนางกินไปพูดไปไม่ได้ซึ่งอ่ะน่าคือเขาเอาพูดกันด้วย
ต้องหย่อนแล้ว เออ โอเคโอเค
เออใช่อย่าไปทำเด็
ต้องให้สอนอยู่ด้วย
ใช่เชื่อคำพี่ด้วยที่พี่พูดอ่ะ
อืม
อืม
ก็อมข้าวกันหมดนั่นแหละ แล้วก็พูด
แล้วเราทำอะไรกินรอบหน้าอีกตันแล้วนะ
รอบหน้าอยากอยากให้ทำอะไรก็ส่งมาบอกนะไอแพรจะทำอะไรนะคราวที่แล้วแกบอก
ช่วยคิดหน่อย ใครพูด
ต้มยำร้านนี้ลงเยอะอีกแล้ว
เหมือน
อะไรวะเนี่ย
สูตรเดียวกับเฮียติมเตอร์เจ๊ดำโภชนา
มีคนบอกว่าให้ทำอะไรนะ
ส่งมา
อ่ะ เย็นตาโฟ
เออ
เออ เย็นตาโฟหม้อไฟนะน่าทำนะ
เออเย็นตาโฟหม้อไฟใช่ใช่
เหรอ
ใช่
ใช่เออ
เฮ้ยแล้วบ้านเรามีสูตรซอสเย็นตาโฟด้วย
ถูกต้อง
ใช่
อ่ะเดี๋ยวให้ป่าต๊อบทำโอเคคลิปต่อไปอาจจะเป็นเย็นตาโฟ
ทำเป็น
เย็นตาโฟ เย็นตาโฟหม้อไฟหรือว่าถ้าเกิดแกมีเมนูไหนก็คอมเมนต์มาทิ้งไว้เผื่อ
โฟหม้อไฟ
ใช่
พวกเราทำได้ก็เดี๋ยวจัดให้กับเจ๊ดำโภชนาอ้อนทิ้งท้ายหมื่นวิวเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆ อันอื่นเดี๋ยวไม่ต้องกดดูก่อน ดูคลิปก่อนแล้วค่อยไปกดทีหลัง
เออ
ให้มันได้หมื่นวิวหนูจะได้ไปดัดฟันบ๊ายบาย
ไปเว้ย แต่เมื่อกี้ตอนแรกมีความลังเลว่าแบบ หรือจะไม่ใส่นมข้นดีเพราะตอนเป็นน้ำใสก็เหมือนแบบ
ดูดีแล้วฮะเออ
เออใช่เหมือนแบบเหมือนน่ากินอะไรเงี้ย
ข้อผิดพลาดของวันนี้คือน้ำเยอะไป
ปะโถกินข้าว